อ๋อตรงกลางนะโอเคโอเค
นี่ ร้านขายหนังสือ ขายที่ระลึก ด้านหน้าพระบรมสารีริกธาตุเขาจัดได้สวยมากจัดแบบนี้ นี่ ชอบ รากไทรมาก นี่
เอาพรมแดงไว้ปู
ตรงนี้เป็นสถานที่ขายเทปซีดีขายโปสการ์ด
นอนแล้วให้
ด้านหน้า
เหยียบหลัง
ขายใบโพจำหน่ายใบโพ ซื้อไปที่ระลึก ด้านนี้เป็นหลวงพ่อศิลาจาก เขมรยุคขอมปัจจุบันองค์จริงอยู่ที่ สุโขทัยหลวงพ่อขอม หลวงพ่อขอม ตอนหลังเปลี่ยนเป็นชื่อหลวงพ่อศิลาโดนอังกฤษขโมยไป40 ปี นี่องค์จำลองที่นี่เขามีกฎว่า อ้าวหายไปไหนแล้ว ให้เอาเงินใส่ตู้แล้วหยิบเหรียญไปหนึ่งเหรียญเหรียญหายไปแล้วโอ้เหรียญที่อยู่บนตักท่านน่ะ เหรียญอยู่บนตักท่านเก็บไว้เป็นก้นถุงหนึ่งเหรียญ หลวงพ่อขอมหลวงพ่อขอมอยู่ที่ศรีสัชนาลัยอ่ะลืมชื่ออะไรอยู่ อะไรศิลาศิลาปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นหลวงพ่อศิลาแล้ว เป็นพระที่งามที่สุดเจอในถ้ำ <coughs> หยิบเหรียญที่อยู่ตรง มือท่านเอาไป แล้วหยอดเงินใส่ตู้เท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดสนนราคาถือเป็นโชคลาภ นี่ ปัจจุบันนี้ว่าหลวงพ่อศิลาเดิมชื่อว่าหลวงพ่อขอม อยู่ที่ศรีสัชนาลัยอยู่ที่สุโขทัยลืมชื่อวัดเฉยเลย ตรงนี้เป็นที่ที่เจ้าหน้าที่เขาอยู่วันนี้หายไปไหนไม่รู้ จะมีสองคน <laughs> วันนี้ปิดไฟแล้ว เนี่ย จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ ด้านหลังก็เป็นสมุดเซนเยี่ยม สมุดเซนเยี่ยม นี่องค์พระผู้สร้างวัดแห่งนี้คือพระสุเมธาธิบดีปัจจุบันท่านมรณภาพไปหลายปีแล้วอดีตเจ้าวาด วัดนี้แหละผู้สร้างวัดนี้แหละแล้วก็อดีตเจ้าคณะกทม วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ นี่ใส่ปัจจัยตรงนี้ หยิบเหรียญไปข้างบนนู้นโยมหยิบเหรียญหรือยังโยม โอเคโอ้มีโชคมีลาภเป็นก้นถุง